ไอรินออกจากโรงพยาบาลแต่เมื่อไหร่
เมื่อเช้านี้ นี่ก็เลยไปแวะซื้อของเข้าบ้านด้วย
โอ้โห ขยันจริงๆแทนที่จะกลับบ้านยังมาทำงานอีก
ก็ทิ้งให้คนอื่นทำงานหลายวันแล้วอะฉันเกรงใจ
ใครอนุญาตให้คุณกลับมาทำงาน
คุณท็อป คือฉัน
วันลาคุณยังไม่หมดไม่ใช่เหรอ
แต่ฉันหายดีแล้วค่ะ
คุณรู้ได้ยังไง หมอเขาให้คุณกลับไปพักที่บ้านได้หรือบอกให้คุณมาทำงานเลย
เชื่อคุณท็อปแล้วกลับไปพักเถอะลิน คุณท็อปอุตส่าห์เป็นห่วง
ผมไม่ได้ห่วง อย่าเข้าใจผิด ผมแค่ไม่อยากได้พนักงานที่ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพมาทำงาน เดี๋ยวงานที่คนอื่นทำมาจะเสียซะหมด
คุณพูดอะไรของคุณ product ใหม่ฉันกับคุณก็พัฒนามาด้วยกัน ฉันจะทำเสียได้ยังไง
นี่คุณกล้าเถียงเจ้านายเหรอ ที่ผ่านมาผมคงให้เกียรติคุณมากเกินไปจนคุณลืมไปแล้ว ว่าคุณเป็นแค่ลูกจ้าง เชิญคุณกลับบ้านไปได้แล้วครับคุณนิรดา และผมขอสั่งห้ามไม่ให้คุณมาทำงานจนกว่าผมจะอนุญาต
เป็นอะไรของเขาอะ
ผมจะทำงานคุณมีธุระอะไร
คุณเป็นอะไรของคุณ นี่ฉันนอนอยู่ที่โรงพยาบาลตั้งนาน นอกจากคุณยังไม่เคยไปเยี่ยม พอฉันรีบกลับมาช่วยทำงานที่ค้างไว้ คุณยังมาหาเรื่องว่าฉันอีกงั้นเหรอ
ทำไม คุณรออยากให้ผมไปเยี่ยมหรือไง
คือฉัน
หรือว่าที่คุณอยากกลับมาทำงาน เพราะว่าคุณอยากเจอผม
ไม่ใช่
ถ้าไม่ใช่คุณก็กลับบ้านไม่ได้แล้ว เสียเวลาทำงานของผม
เอ้ย แกไปไหนอะ
ฉันกลับบ้าน
เดี๋ยวฉันช่วย
นีน่า วันนี้คุณว่างหรือเปล่าครับ ผมมีเรื่องอยากคุยกับคุณหน่อย
BUGABOOTV_PREMIUM